ได้ร่วมกันสร้างองค์พระพรหมนะพระพรหมปางไหน พระพรหมปางบายนนะครับ ในพระพรหมปางบายนนั่นเองนะซึ่งในจักรวาลแล้วไม่สามารถขาดพระองค์หนึ่งเพราะไม่สามารถขาดสามพระองค์ได้ คือพรหมศิวะนารายณ์ พรหมนารายณ์ศิวะไม่สามารถจะขาดพระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้นะทางเทวาลัยเราก็มีทุกๆพระ ไม่สามารถขาดพระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้ ในหลักการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะวันนี้นะเราก็จะได้เรียนรู้ไปว่าโอ้จริงๆแล้วต้องมีทำไมเราต้องสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในดวงจิตนะในดวงจิต ในดวงจิตของพวกเรา เราจะเห็นคุณค่ามากๆเมื่อจิตเราออกเวลาอันมาถึงแล้วนะครับ ก็ขอให้เราจุดธูปเพื่อบูชาแห่งวันมหา
วะกตุ
อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สัทธิเประเทจกามีตรุวนาคาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรตวิสเม สาธุ ขออัญเชิญ พระธาตุเจ้า ขอนอบน้อมต่อองค์มหาสดา องค์ศิวะเจ้า องค์พระพิฆเนศ องค์พระแม่อุมา องค์มหาเทพ มหาเทวี ทุกๆพระองค์ ทุกชั้นฟ้า ทั่วแคว้น แสนโกฏจักรวาล ขอพระองค์เหล่านั้น โปรดมีเมตตา ลงมาเพื่อรับการบูชา เพื่อรับการสรรเสริญ เพื่อรับการ บูชาแห่งอารตี ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ในราตรีนี้เถิดพระเจ้าข้า สาธุ ขั้นตอนแรกก็คือเอาน้ำก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้นมนะครับ ใช้น้ำบูชาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเอามา
Vandana मृत्योर्मुक्षीयमामृता। ॐ नमो भगवते रुद्राय भर्गो देवस्य सदा प्रचोदयात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्ष नमो नमः। ॐ नमो भगवते रुद्राय नमो नमः। ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय। मृत्योर्मुक्षीयमामृता। ॐ तत्पुरुषाय विद्महे महादेव सुगन्धे तनो सदा प्रचोदयात्। ॐ
สุปมัญญัง สุปมัญญัง ยาชีวะตันตวยานา โอม ศรีมาตา จักกันมาตา เอกามาตา มุกัมปิกา รากูปาติ รากาวาราจารา ปุปรามันทราธารีกุญญา วิหารีเมียราภพุกิรีธารี สวามีสรณัมสรณัมอายปา สวามีเยสรณัมสรณัมโพนายปา โพนายปา ดีนาดดนาวาเสียราสวามีเย โอม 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 สานติ สานติ สาน ต่อจากนี้ไปเราจะถวายเครื่องบรรณาการ เขาเรียกว่าผงฮาวันนะครับ ผงฮาวันเป็นผงที่นำมาจากประเทศอินเดีย เพื่อน้อมนำถวายเพื่อเป็นเครื่องสักการะแด่องค์พระศิวะเจ้า ในพิธีกรรมแห่งการบูชากองกูลนะครับ เขาเรียกว่าพิธีโฮมัม โอม ตัตปุรุชายาวิดมาหิ มหาเทวายาดีมาหิ ตันโนรุดดาปโจทยา สวาฮา
स्वाहा।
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 โอมคณปตเยนะมหา โอมสุริยานะมหา โอมเดเวนะมหา โอมนะโมนารายณายะนะมหา โอมวินาเวนะมหา สวาฮา
स्वाहा।
สวาฮา
स्वाहा।
สวาฮา
स्वाहा।
สวา
स्वाहा।
สวาฮา
स्वाहा।
โอมปุราปุวาชวหาตชวิตุนวาเรเนียมบาโกเดวาเชียดิมาหิดิโยโยนปโชดยาสวาฮา
स्वाहा।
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 โอมตัตปรุชายะวิตมาหิมหาเทวายาดิมาหิตันโนรุดดาปโชดยาสวาฮา
स्वाहा।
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 สวาฮา สวาฮา สวา ดอกไม้ที่มือคนละหนึ่งดอกนะครับและตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิต วันนี้พวกเราได้มาน้อมถวายนะเครื่องบรรณาการดอกไม้แด่องค์พระศิวะเจ้านะพระองค์นะในความเชื่อของไสยวนิกาย องค์พระศิวะเมื่อรับคำกราบอัญเชิญแล้ว จะเสด็จลงมาที่กองปูนนี้ที่เตาไฟนี้จะเป็นเครื่องเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ ระหว่างคลื่นพลังงานแห่งธรรมชาติก็คือจักรวาลกับโลกมนุษย์ เชื่อมได้ด้วยไฟกองนี้ ไฟกองนี้มหัศจรรย์มากนะครับ สิ่งที่พระองค์เคยตรัสบอกว่าสิ่งที่พวกเธอรู้นั้นเป็นเพียง1 ใน 10 1 ใน 100 1 ใน 1000ของจักรวาลเท่านั้น ยังมีอีกมากมายในจักรวาลนี้ ที่เราเธอทั้งหลายยังไม่รู้เลยนะครับ สิ่งนั้นอยู่ที่ไหน สิ่งนั้นอยู่ที่กองไฟ เพราะฉะนั้นฤาษีนักบวชนักพจน์เขาถึงบูชาแห่งไฟ พิจารณาในไฟ บูชาในไฟ รู้แจ้งในไฟ เพราะไฟกองนี้สามารถดับภพดับชาติได้ ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว นะครับ ตามความเชื่อของไสวนิกายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราได้ทำในสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ในขณะที่เราน้อมถวายนี้ให้เราตั้งจิตนะครับ อันโนรุตาปจุดายาเต พิธีกรรมสุดท้ายก็คือพิธีอารตีบูชา เราจะได้ทำพิธีบูชาต่อพระองค์นะครับ หันหน้าไปทางพระศิวะทุกท่านเลยนะครับ ไฟอารตีกำลังถูกจุดลุกขึ้น การบู
कर्पूरी गौरम कर्पूरी गौरम करुणावतारम संसार सारं भुजगेन्द्रहारं
หันหลังกลับมาเลยครับ
सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरम करुणावतारं संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरम भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरम करुणावतारं संसार सारं भवं भवामि सरितं नमामि। कर्पूरी गौरम करुणावतारं संसार सारं भुजतं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा, माता जकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, माथे पर तिलक शोभे मूस पे सवारी, माथे पर तिलक शोभे मूस पे सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा। लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा, लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, लड्डुअन के भोग लगे संत करें सेवा।
หน้าที่การงานเราจะอธิษฐานนะครับ อธิษฐาน
ฟ้อนครับ ฟ้อนอยู่